วิธีประกอบรถแบต3876มีอุปกรณ์ดังนี้ 1. ไขควง 2. ไขควงแบน
นี่มา
อุปกรณ์รถมีดังนี้ 1. มีที่วางแก้วกินน้ำ 2. พนักพิง 3. ที่ชาร์จแบต 4. รีโมท 5. ที่ล็อก กันตก ล้อหน้าที่กั้นเหล็กตกกระจกซ้ายขวาชุดหัว มือจับด้ามเข็น ขั้นตอนแรกนะครับให้ใส่ประกอบล้อหน้าก่อนนะครับ จับรถพลิกนะครับ คลายน็อตนะครับ จากนั้นใส่ล้อหน้านะครับ แล้วยิงน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวทางนี้นะ
ยิง4ตัวนะครับน็อต ขั้นตอนต่อไปครับใส่ชุดหัวนะครับ ใส่สายไฟนะครับ ขาวเข้าขาวนะครับดำเข้าดำ แล้วกดลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ การลองรถนะครับให้คลายออกก่อนนะครับ คลายน็อตออก ต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ เส้นสีแดง
อืม
จากนั้นใส่เบาะกลับคืนนะครับ
เช้าถามเลยก็ไม่พูดหาเลยเลย
ก็ดึงนะแต่เอาเสือกเอาเบอร์พี่ก็บอกว่า
เอา เอา
ขั้นตอนต่อไปนะครับการลองรถนะครับให้เปิดสวิตช์ที่ตัวรถนะครับ
ไป รูปภาพก็มีให้ดู
เขาเขียนมาลูกค้าเขียนมาผิดเราก็ต้องแก้
เออรูปภาพมันก็มี
ตัวนี้นะครับสวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะครับกดพร้อมกันนะครับอันนี้ก็จะถอยหลังนะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ
ก็รูปภาพก็เอาไว้ให้ดูสีก็มีให้ดู
อันนี้เลี้ยวซ้าย อันนี้ขวานะครับ นี่ถือว่าปกตินะครับ ปุ่มนี้นะครับปุ่มตัวนี้จะเป็นตัวโยกนะครับปุ่มโยกนะครับ
โอ้ยหากันจังไหนเขาหุ่นไปจะเขายังไปใส่
ขั้นตอนต่อไปครับใส่ที่กั้นเหล็กตกนะครับ นี่นะครับ ใส่ ด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วน็อต สุกเข้าไปนะครับ แล้วก็บิดนะครับ นั้นกดลงไปนะครับ จากนั้นใส่ มือจับด้ามเข็นนะครับ ให้ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่พนักพิงนะครับ
ขาตั้งขาตั้ง
ลงไปนะครับ จากนั้นใส่ที่วาง แก้วน้ำนะครับ จากนั้นใส่กระจกซ้ายขวานะครับ วิธีการจูนรีโมทนะครับ ให้ใส่ถ่านก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ที่ตัวรถนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Z ค้างไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็ปล่อยครับ แล้วก็ นี่ครับบังคับรีโมท